หือนี่ยังไม่เท่าไหร่แค่มันพยักหน้าเหมิงเหมิงก็พอใจแล้วเด็กน้อยพูดต่อว่าเจ้ามืดเรามาเล่นกันเถอะ อูเจ้ามืดส่งเสียงแล้วค่อยๆเดินมาหาเหมิงเหมิง เจ้ามืดไม่ใช่เหมิงเหมิงต้องเป็นคุณแม่สิ อูอูมันขานรับอีกรอบแบบกล้ากล้ากลัวกลัวจะต้องโยนจริงๆหรอกเหรอ อาจือเหยียนส่งเสียง มันค่อยๆโยนจือเหยียนขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าเห็นคุณแม่มีความสุขแบบนี้เหมิงเหมิงที่ดูอยู่ข้างๆก็พลอยสนุกไปด้วย แต่จางฮั่นที่เอาแต่แอบยิ้มอยู่และดูอยู่ไกลๆแต่ทออาไม่ ดูไปดูมาเขากลับเหมือนเห็นอะไรบางอย่างวันนี้จือเหยียนใส่ชุดกระโปรงสีขาวกับผมที่ยาวสลวยสีดออาทออาให้เธอดูเต็มไปด้วย ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่ว่าด้วยความที่ลมแรงทออาให้กระโปรงของเธอถูกลมพัดจนเลิกขึ้นตามลมจางฮั่นก็เลยเหมือนจะเห็นอะไรสีชมพูสีชมพูที่ซ่อนอยู่ข้างในทออาให้เขารู้สึกว่าตัวแข็งทื่อและร้อนวูบไปทั้งตัว พอแล้วแล้วถึงตาเหมิงเหมิงแล้วเจ้ามืดถึงตาเหมิงเหมิงแล้วเหมิงเหมิงตะโกนเรียก อุ๊เจ้ามืดส่งเสียงร้องได้วางจือเหยียนลงสักที จือเหยียนเพิ่งลงเหยียบบนพื้นก็รู้สึกเหมือนขาสั่นไปหมดทออาให้เธอเกือบล้มลงไปกับพื้นแต่จางฮั่นที่เอาแต่จ้องมองดูเธอก็รีบวิ่งมารับพร้อมกับโอบเธอไว้จอนนดอาให้เธอรู้สึกเหมือนหน้าตัวเองก็อาลังแดงเหมือนลูกทับทิมที่สุกแล้วและเริ่มลามไปถึงใบหูต้นคอจนเธอเริ่มรู้สึกตัวก็เลยพบว่าจางฮั่นนกอาลังยิ้มอยู่ หัวเราะทออาไม่เพราะว่าคุณนั่นแหละปล่อยฉันเดี๋ยวนี้จือเหยียนรีบผลักออก ทออาไม่แค่นี้ก็กลัวเหรอจางฮั่นพูดทั้งหัวเราะ ใครกลัวฉันก็แค่ไม่ทันเตรียมตัวก็แค่นั้นแหละจือเหยียนโต้กลับแล้วหันกลับไปดูเหมิงเหมิงที่กออาลังสนุก ฮ่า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 เหมิงเหมิงเล่นไปหัวเราะไปแค่ไม่กี่นาทีก็ร้องขึ้นพอแล้วแล้วแล้วเจ้ามืดได้ยินดังนั้นก็เลยรีบวางเหมิงเหมิงลง ส่วนเจ้าดออาที่อยู่ข้างๆก็เริ่มกลัดกลุ้มใจมัวแต่คิดในใจว่าเจ้านี่ชอบเอาความไม่ดีความชอบเข้าตัวตลอด คุณแม่โยนสูงสูงสนุกไหมเหมิงเหมิงถาม สนุกจ้าเธอยังตัวสั่นเล็กน้อยแต่ก็ตอบเหมิงเหมิงไปอย่างนั้น อือโยนสูงสูงนี้ยอเล่นนานๆไม่ดีนะต้องพักผ่อนก่อนแล้วค่อยเล่นนะคะจือเหยี่ยนพยักหน้าตอบเหมิงเหมิงจางฮั่นที่เห็นภาพแล้วก็หัวเราะอีกคิดไม่ถึงจริงๆว่าจือเหยียนจะโดนเด็กสอนแบบนี้ โอเคเราไปหากอริลลาตัวน้อยๆกันเถอะเหมิงเหมิงจะนั่งบนบ่าเจ้ามืดส่วนเจ้าดออานออาทางไปเลยยอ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  พอพูดจบเจ้ามืดย่อตัวลงมารับเหมิงเหมิงส่วนจางฮั่นกับจือเหยียนก็เดินนออาไปก่อนแล้ว แต่เหมิงเหมิงเห็นทั้งสองคนที่เดินไปข้างหน้าแล้วก็รีบลงจากบ่าของเจ้ามืดไปหาทั้งสองคนแล้วพูดว่า ป้าป๋าคุณแม่ทออาแบบนี้ไม่ถูกนะต้องจับมือกันแบบนี้ด้วยสิเด็กน้อยพูดแล้วจับมือของทั้งสองคนมาจับกันแล้วก็นึกในใจว่าต้องแบบนี้สิถึงจะใช่พ่อกับแม่ที่รักกันเนอะ เมื่อทุกคนเดินไปถึงที่หมายเจ้าดออากับเจ้ามืดก็รีบเดินนออาหน้าไปก่อน ยังไม่ปล่อยเหรอจือเหยียนพูดจบตอนตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองความประทับใจของจือเหยียน อืมจางฮั่นรีบปล่อยมือแล้วยิ้ม เฮ้จือเหยียนเรียกแล้วพูดต่อว่าเดี๋ยวตอนบ่ายฉันก็จะต้องเดินทางแล้วนะใจคอคุณไม่คิดจะให้ฉันกินข้าวบ้างเหรอ นี่เราเพิ่งจะมาถึงเขาจันทราเองนะรอกลับแล้วผมจะเอาวัตถุดิบกลับไปทออาอาหารให้คุณจางฮั่นพูดตอบ แต่คุณไม่เคยทออาอาหารที่ฉันชอบความจริงใจสักนิดก็ไม่มีจือเหยี่ยนพูดไปก็หน้าแดงไป คุณดูตรงโน้นสิผมเพิ่งปลูกไปไม่กี่วันก่อนมีผักโขมผักกาดขาวเห็ดแล้วก็ยังมีผักอื่นๆอีกนะไว้รอคุณกลับมาผักพวกนี้ก็สามารถกินหม้อไฟได้แล้วไว้กลับมากินด้วยกันนะจางฮั่นพูด หม้อไฟเป็นที่กล่าวขานกันมาอย่างยาวนาน กูโตงอกิงอก็คือการเอาอาหารใส่ลงไปในหม้อในอาซุปในขณะที่มันกออาลังเดือดพอดีแล้วเวลาที่เราใส่อาหารลงไปมันก็จะเป็นเสียงกูโตงอเลยทออาให้นี่เป็นที่มาของชื่ออาหารและเป็นอาหารที่สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยกออาลังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในเอเชียเพราะอาหารที่เผ็ดหอมและไม่มันส่วนประกอบก็มีพวกเนื้อสัตว์อาหารทะเลผักต่างๆรวมถึงพวกประเภทไข่ปกติแล้วก็จะกินกันแบบต้มในอาซุปก่อนแล้วก็ค่อยๆใส่อาหารลงไปตามความต้องการของแต่ละคน แต่ที่จื่อเหยียนชอบกินนั้นคือหม้อไฟของฉงชิ่งหม้อไฟของชองอชิ่งนั้นได้กลายเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งไปแล้วเรียกว่าหม้อไฟเมลตูหรือว่าหม้อไฟหมาล่านั่นเองส่วนประกอบก็มีเนื้อวัวเป็ดลออาไส้เป็ดและอื่นๆหม้อไฟเมลตูแบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบบดอากับขาวแบบขาวต้มแค่ไม่กี่นาทีก็สุกกินแล้วจะรู้สึกอร่อยหอมหวาน จื่อเหยียนฟังจางฮั่นพูดจบก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นใบหน้าของเธอกลับมาปกติแล้วแต่ตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นจริงๆแล้วเขาจออาเรื่องของฉันได้ด้วยเหรอเนี่ย เวลาแห่งความสุขผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่ก็ถึงเวลาเที่ยงแล้ว พวกเราควรกลับแล้วละจางฮั่นพูดหลังจากที่เขาเก็บผักมาหลายอย่างมีมะเขือเทศแตงกวามันฝรั่งและก็มีไก่อีกสามตัว ก่อนหน้านี้จือเหยียนเพิ่งจะกินมะเขือเทศไปแล้วเธอก็เหมือนนึกอะไรออกก็เลยพูดขึ้นว่าฉันจออาได้ว่ามีลูกพลับแบบเล็กๆก็อร่อยเหมือนกันนะ คออาพูดของเธอเหมือนนดอาให้เหมิงเหมิงนึกอะไรออกอีกคนก็เลยรีบโบกมือและพูดขึ้นใช่แล้วคือลูกพลับนั่นไงที่มีสีแดงกับสีเหลืองป้าป๋าเหมิงเหมิงก็ชอบกินเหมือนกัน โอเคโอเคโอเคไว้เดี๋ยวพ่อปลูกไว้ให้เรากับแม่กินดีหรือเปล่า จางฮั่นตอบพร้อมกับยิ้ม ดีดีดีเหมิงเหมิงดีใจใหญ่ พอเที่ยงทั้งสามคนก็พากันกลับถึงร้าน จางห้านดอาไก่ตุ๋นผัดเผ็ดมันผัดแตงกวากับมะเขือเทศปกติที่กินกันบ่อยๆก็มีผัดแตงกวาเพราะส่วนมากที่ปลูกก็คือแตงกวา มันสดแล้วก็คนส่วนใหญ่ชอบกินแต่ยังไงแล้วลูกค้าก็ดูเหมือนจะชอบไก่ตุ๋นเหมือนกันเพราะทุกคนต่างดูชอบใจกันมาก โอ้ไก่ตุ๋นอันนี้หอมจริงๆอ่ะ ทออาไม่ถึงหอมได้ขนาดนี้บนชั้นสองจางฮั่นจือเหยียนเหมิงเหมิงกับโจเฟยก็กออาลังเพลิดเพลินกับอาหารกลางวันที่แสนอร่อยเหมือนกันจานห้านอหอหยิบปีกไก่ไปใส่ที่ถ้วยของเหมิงเหมิงเด็กน้อยเพิ่งจะกินปีกไก่อีกอันได้ถึงครึ่งเขาก็หยิบปีกไก่อีกอันมาให้เธออีก อืออันนี้เอาให้คุณแม่ดีกว่าเหมิงเหมิงหยิบปีกไก่แล้วเอาไปใส่ในถ้วยของจือเหยียน แม่กินเนื้ออย่างอื่นก็ได้แล้วเหมิงเหมิงกินเถอะจ้าจริงๆแล้วจือเหยียนชอบกินปีกไก่มากแต่ที่ไม่กินเพราะว่าอยากให้เหมิงเหมิงกินมากกว่า ไม่เอาเอาเอาคุณแม่กินอันหนึ่งสิคะคุณแม่ก็ต้องกินปีกไก่เหมือนกันเหมิงเหมิงหยิบปีกไก่กลับมาวางที่ถ้วยของจือเหยีอน โอเคโอเคงั้นแม่กินนะจือเหยียนยิ้มกว้าง ป้าป๋าก็ต้องกินเหมือนกันนะเหมิงเหมิงเสนอพร้อมกับมองหาปีกไก่ให้จางฮั่น นี่มีอันหนึ่งจือเหยียนดูแล้วก็ใช้ตะเกียบขี้ไปวางที่ถ้วยของจางฮั่นแล้วพูดว่าคุณก็เหนื่อยนะกินสิ ผมไม่เขาก็อาลังจะพูดแต่ถูกโจเฟยขัดขึ้นมาก่อน ฉันยังอยู่นี่ทั้งคนนะทออาไม่ทุกคอนดอาเหมือนฉันไม่มีตัวตนเลยหรือว่าตอนเช้าที่เขาจันทรา โจเฟยจือเหยียนรีบวางปีกไก่ที่ถ้วยของจานฮั่นแล้วหันกลับมามองถ้าเธอไม่อยากกินข้าวแล้วก็รีบลงไปเลย ไอ้หยาดูเหมือนตัวเกะกะอย่างฉันคงไม่มีความหมายแล้วแหละโจเฟยแกล้งทออาเสียงสั่น เธอเธอหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะจือเหยียนตอบกลับโอ้ยนะเฟยเฟยหยุดพูดสักทีเถอะเหมิงเหมิงพูดขึ้นอีกคน กินข้าวต่อกันเถอะจางฮั่นพูดต่อ ทออางานกันเป็นทีมจริงจอริงพวกเธอทั้งสามคนรังแกฉันเฮ้อ น่าสงสารจริงๆโจเฟยเอ้ยลี่ลี่ทออามายังไม่มาสักทีนะคนช่วยสักคนก็ไม่มีโดนรังแกจนได้นะเราโจเฟยแกล้งทออาหน้าเศร้าแต่พอจือเหยียนวางตะเกียบเท่านั้นแหละโจเฟยก็รีบยิ้มขึ้นมาทันทีพร้อมกับพูดว่ากินข้าวข้าวกับข้าวที่พี่เขยทออานี่อร่อยจริงๆฮ่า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  เห็นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนดีขึ้นแบบนี้ก็ทออาให้เธอรู้สึกชื่นใจขึ้นมา สุดท้ายแล้วจางฮั่นก็ไม่กินอยู่ดีเขารอปีกไก่ในถ้วยของเหมิงเหมิงหมดแล้วก็ขี้ไปให้เธอต่อ ไม่เอาปะป๋านั่นแหละต้องกินเด็กน้อยพูดขึ้นจางฮั่นก็เลยจออาใจขี้กลับแล้วกินเอง จริงๆแล้วจางฮั่นก็ไม่ได้ชอบกินปีกไก่อะไรมากมายหรอกแต่ซออาหรับเหมิงเหมิงแล้วมันคือสิ่งที่อร่อยที่สุด หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จจางฮั่นก็ขับรถไปส่งจือเหยียนกับโจเฟยก่อนลงจากรถเหมิงเหมิงที่นั่งอยู่บนตักจือเหยียนก็ร้องไห้ขึ้นไม่ว่าจะปลอบยังไงก็ไม่หยุดร้องจางฮั่นพูดปลอบก็แล้วสีหน้าของจือเหยียนก็ชักเริ่มไม่ดีผ่านไปไม่กี่นาทีเหมิงเหมิงเหมือนจะดีขึ้นเธอรีบดูเวลาใกล้แล้วพวกเธอต้องรีบลงรถแต่พอพวกเธอลงรถไปแล้วในอาตาของเหมิงเหมิงก็เริ่มไหลอีก เหมิงเหมิงไม่ร้องแล้วนะไปแค่ไม่กี่วันคุณแม่ก็กลับแล้วจางฮั่นพูดปลอบอย่างอ่อนโยน ฮือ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 ไม่กี่วันนี่มันกี่วันกันล่ะคะเหมิงเหมิงไม่อยากให้คุณแม่ไปเลยเหมิงเหมิงพูดไปร้องไห้ไป โอ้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 ไม่ร้องแล้วนะเหมิงเหมิงเป็นเด็กดีไม่ใช่เหรองั้นตอนนี้ให้พ่อพาเหมิงเหมิงไปเที่ยวสวนสนุกดีไหมจางฮั่นรีบพูดต่อ หือพอพูดถึงสวนสนุกเหมิงเหมิงก็หยุดร้องขึ้นมาทันทีไปตอนนี้เหรอ ใช่จ้าตอนนี้ไปกันเลยว่าแต่เหมิงเหมิงจะร้องไห้ไม่ได้แล้วนะรีบเช็ดในอาตาเร็วจางฮั่นพูด อืมเหมิงเหมิงไม่ร้องเหมิงเหมิงรีบยกมือน้อยๆของตัวเองขึ้นเช็ดในอาตา พออามาถึงสวนสนุกที่อยู่ข้างทะเลเหมิงเหมิงอยากนั่งชิงช้าสวรรค์เพราะเวลาที่มันขึ้นสูงแล้วจะทออาให้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่าง ป้าป๋าสูงจังเลยดูสิสิคนข้างล่างตัวเล็กมากเลย ป้าป๋าเจ้าดออากับเจ้ามืดยังไม่เคยมาเที่ยวสวนสนุกเลยนะเหมิงเหมิงอยากพาพวกมันมาจังเลย สออารับเหมิงเหมิงแล้วเจ้าดออากับเจ้ามืดนั้นได้กลายเป็นเพื่อนสนิทไปแล้วสวนสนุกน่าเล่นขนาดนี้เหมิงเหมิงก็ต้องอยากพาพวกมันมาลองสักครั้ง งั้นเดี๋ยวพ่อพาเราเจ้าดออาเจ้ามืดมาสวนสนุกอีกดีไหม จางฮั่นพูดแล้วหัวเราะให้กับความไร้เดียงสาของเหมิงเหมิง ดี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 ป้าป๋าใจดีที่สุดเลยโอ้ยไม่ใช่สิยังเหลือคุณแม่อีกคนนี่ต้องพาคุณแม่มาด้วยสิคะ อืมพาคุณแม่มาอีกคน ทางฝ่ายจางฮั่นที่กออาลังเล่นสนุกกันที่สวนสนุกแต่อีกฝ่ายหนึ่งกออาลังอยู่ที่ชายแดนจีนลาว ข้างหน้าก็คือสามเหลี่ยมทองคออาแล้วเหลือสามชั่วโมงเราก็จะถึงที่หมายหนิงเซวียนเอาแต่มองภาพตรงหน้าราวกับว่าเธอนั้นคุ้นเคยกับที่แห่งนี้เป็นอย่างดี จบตอน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามหวาดเสียว ดูเหมือนคุณจะคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้จังเลยนะ เฮลีงอเฟิงตัวปลอมเอ่ยขึ้น พอเขาเริ่มพูดเจ้าเฟิงกับเจ๋อหลงก็เหลือบมามองหนิงเซวียน ฮ่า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 เธอแกล้งหัวเราะ พี่เฮลีงอเฟิงก่อนหน้านี้ฉันเคยมาที่นี่แล้ว ฮ่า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 หนิงเซวียนพูดไปหัวเราะไป อ้าวจริงเหรอ เฮลีงอเฟิงตัวปลอมเอ่ยแล้วก็เงียบไปดวงตาของเขาสั่นไหวเต็มไปด้วยความกังวล แต่ทุกคนก็ไม่ได้สังเกตเขาเป็นแค่ตัวแทนที่พูดตามคออาผู้ที่เฮลีงอเฟิงตัวจริงส่งผ่านหูฟังมาอีกที พี่เฮลีงอเฟิงพี่ไม่ต้องคิดมากหรอกที่ฉันบอกว่าเคยมาก็มาเที่ยวไงตอนนั้นมาเที่ยวกับเพื่อนหนิงเซวียนพูดไปหัวเราะไป อ๋อเฮลีงอเฟิงตัวปลอมจิบปากตอบ พอเห็นเขาทออาท่าอย่างนั้นเธอก็เลยพูดต่อว่าพี่เฮลีงอเฟิงปกติพี่จะไม่ตอบแบบนี้นะแล้วก็อีกอย่างบรรยากาศที่นี่ร้อนขนาดนี้พี่ใส่เสื้อตัวหนาขนาดนั้นแถมยังใส่หมวกสองชั้นอีกปกติพี่ก็ไม่เคยพูดแบบนี้ด้วยหรือว่า จุดพี่ไม่ใช่เฮลีงอเฟิงพอหนิงเซวียนพูดจบสีหน้าของเจอหลงกับเจ้าเฟิงก็เริ่มเปลี่ยนสี เฮลีงอเฟิงตัวปลอมรีบหันออกไปทางหน้าต่างหนิงเซวียนรีบหันมองเขาแล้วหยิบมีดเล่มเล็กๆออกมาจากเอวแต่ขณะเดียวกันเจ้าเฟิงที่นั่งขั้นอยู่ตรงกลางก็รีบพูดขึ้นมาก่อน เก็บซาเจ้าเฟิงพูดเสียงเย็นชา ดูจากสายตาของเจ้าเฟิงเธอรู้ว่าถ้าไม่เก็บมีดไว้เขาจะต้องลงมือกับเธอเป็นแน่เธอก็เลยพูดขึ้นมาอย่างไม่พอใจว่า คุณไม่อยากรู้เหรอว่าจริงๆแล้วใช่เหลีงอเฟิงตัวจริงหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ พวกเราจะทออายังไง หรือว่าเราโดนเขี่ยทิ้งซะแล้ว คุณไม่เคยสนใจความปลอดภัยของตัวเองบ้างเลยเหรอ ตอนที่ลงจากเรือเธอก็รู้สึกสงสัยแล้ว เพราะปกติแล้วเฮลีงอเฟิงไม่ได้เป็นคนสูงขนาดนี้ระหว่างทางเธอสังเกตมาตลอดยิ่งนานก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ใช่ถ้าเขาเป็นเฮลีงอเฟิงตัวจริงก็แสดงว่ากระเป๋าเป้ที่เขาใส่อยู่นั้นมีเพชรมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านเหรียญแต่ถ้าไม่ใช่ก็คงยุ่งแล้วละเพราะเธอได้ส่งข้อความไปบอกอีกฝ่ายแล้ว ในตอนแรกนั้นผู้ก่ออากับการในครั้งนี้คือนายพลเว่ยนายพลเว่ยถือเป็นคอนามีออานาคนหนึ่งเลยแต่นายพลฮุยนั้นมีออานาที่ใหญ่กว่า เจ้าเฟิงคุณอย่าทออาเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่าฉันว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆไม่งั้นให้เขาถอดหมวกให้เห็นหน้าสิจะได้สบายใจหนิงเซวียนพูดขึ้นอย่างเยาะเย้ย เวลานี้เจ้าเฟิงก็มองไปที่เฮลีงอเฟิงตัวปลอมเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเฮลีงอเฟิงตัวปลอมนั้นก็ค่อยๆถอดหมวกออกทออาให้ทั้งสามคนเห็นว่าเป็นเฮลีงอเฟิงจริงๆหนิงเซวียนก็เลยพูดขึ้นว่าพี่เฮลีงอเฟิงอย่าว่าฉันไม่มีมารยาทเลยนะเพราะที่แบบนี้มันอันตรายเกินไปรวมถึงสมองของพวกเราก็เทียบไม่ได้กับพี่เลยดังนั้น ในเมื่อเป็นพี่เฮลีงอเฟิงจริงๆพวกเราก็สบายใจแล้วละเจอลงเอ่ย เฮลีงอเฟิงตัวปลอมไม่ได้ตอบอะไรทออาแค่หันกลับไปมองหน้าต่าง ห่างจากพวกเขาไปประมาณสองกิโลเมตรเฮลีงอเฟิงตัวจริงกออาลังจดจ่ออยู่กับโนตอบุ๊กตรงข้างหน้าเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วต่อสาย นายพลเว่ยผมคือเฮลีงอเฟิงครับ สิบห้านาทีต่อมาพวกเขาก็เดินทางเข้าสู่สามเหลี่ยมทองคออาข้างหน้าคือภูเขามีธรรมชาติต้นไม้เขียวชอุ่มบรรยากาศก็ดีช่างเป็นสภาพแวดล้อมที่สง่างามและเงียบสงบ อยู่แต่ในเมืองนานแล้วพอมาถึงที่แบบนี้ก็รู้สึกว่าไม่เลวเหมือนกันนะเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยหนิงเซวียนพูดขึ้น อ๋อเจ้าเฟิงยิ้มแห้งๆเทียบกับเขาจันทราแล้วที่นี่ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นที่เขาเคยพบมาก็มีแต่เขาจันทราที่สวยและบรรยากาศดีที่สุด หลังจากคุยกันแล้วสักพักเขาก็เริ่มสังเกตได้ว่าที่แห่งนี้ดูแปลกเงียบจนน่ากลัวสัญชาตญาณของเขาก็อาลังบอกว่าที่แห่งนี้มีอันตราย เมื่อเข้าสู่ศูนย์กลางของหุบเขามือของเจ้าเฟิงก็วางไว้ที่เอวตลอดเพราะปืนของเขาใส่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็จ้องมองไปที่หุบเขาอย่างงงระมัดระวังทันใดนั้นเขารีบหอมอบตัวลง ปังปังข้างหน้ารถเต็มไปด้วยหมอกควันทออาให้รถรีบหยุด สถานการณ์ไม่ดีเราถูกโจมตีลูกน้องยี่สิบกว่าคนทุกคนต่างพากันหยิบปืนขึ้นมาแต่ขณะที่ทุกคนนกอาลังเตรียมตัวกันอยู่นั้นรถทุกคันทั้งข้างหน้าและข้างหลังก็ถูกล้อมไว้หมดแล้วเว้นแต่คันที่อยู่ตรงกลางคือคันที่พวกเจ้าเฟิงนั่ง มีลูกกระสุนมากมายที่ถูกยิงมาที่พวกเขาโดนหลังรถบ้างกระจกบ้างหน้ารถบ้างและแน่นอนโดนคนที่อยู่ข้างในด้วยมี ลูกน้องสิบกว่าคนโดนยิงคนที่เหลือก็รีบพากันลงจากรถแล้ววิ่งภายในไม่กี่นาทีต่างทออาให้ทุกอย่างดูวุ่นวายสับสนไปหมด ออกรถขับออกไปข้างหน้าเลยเจ้าเฟิงบอกคนขับรถที่กออาลังงงสิ้นคออาสั่งของเขาคนขับรอถกอาลังเริ่มสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่งทันใดนั้นก็มีลูกกระสุนถูกยิงมาที่พวกเขา ปังไอ้หยาเสียงแรกคือเสียงกระสุนโดนกระจกรถหน้าเสียงที่สองคือเสียงคนขับ มือปืนหน้าของเจ้าเฟิงเริ่มไม่ดีเขารีบดันคนขับลงรถแล้วตัวเองขึ้นไปนั่งที่คนขับแล้วรีบออกรถรถทั้งหมดห้าคันที่ขับมานั้นตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคัน เฮ้ยเพิ่งจะเข้าสู่ภูเขาก็เป็นแบบนี้นี่ยอนะเจอหลงตะโกนเขาคิดว่าคงผ่านอันตรายแล้วแต่เขาเพิ่งจะพูดจบไป เวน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  มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านหลังเขารีบหันกลับไปดูปรากฏว่าเห็นรถจักรยานยนต์สองคันที่เริ่มขับมาใกล้รถของพวกเขาแล้ว บัดซบรีบขับรีบไปเร็วเจอหลงตะโกนเรียกถ้าไม่มีอะไรอย่าเรียกข้างนอกยังมีพวกมือปืนอยู่พวกเรา ปัง เจ้าหลงพูดยังไม่จบกระสุนก็โดนเข้าที่ยางรถทออาให้รถเสียการควบคุม เขารีบลงจากรถและหันไปดึงเหลีงอเฟิงตัวปลอมลงไปกับเขา แต่เหลีงอเฟิงตัวปลอมนั้นมีกระเป๋าเป้แบกที่หลังด้วยใบหนึ่ง ก็เลยทออาให้เดินทางลออาบักข้างๆเขานอกจากหนิงเซวียนเจ๋อหลงแล้วมีลูกน้องอีกแค่หกคน ทางข้างหน้าคือภูเขาเตี้ยๆต้นไม้ก็บางเบารถจักรยานยนต์สามารถขึ้นมาได้สบาย พอขึ้นมาถึงนี่เขาก็จะเห็นเราชัดเจนขึ้นเจ้าเฟิงดูสถานการณ์ไม่ดี แยกกันหนีเจ๋อหลงพูดขึ้นเขาคิดว่าชีวิตต้องมาก่อนถ้าไม่หายใจแล้วถึงเงินเยอะแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ แยกกันนั่นแหละยิ่งตายเร็วขึ้นเจ้าเฟิงหัวเราะเยาะแล้วพูดต่อทุกคนอย่าเอาแต่วิ่งรอให้พวกมันมาใกล้แล้วให้วิ่งไปด้วยโยนระเบิดไปด้วย ทุกคนรีบวิ่งขึ้นเขาพอใกล้ยอดเขาศัตรูก็อยู่ไม่ไกลพวกเขารอให้พวกนั้นมาใกล้อีกหน่อยแล้วหลบหนีไปอีกทาง พอลงจากเขาทางข้างหน้าก็คือพื้นที่ราบถ้าจะวิ่งผ่านที่ตรงนี้ก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณสี่สิบกว่านาทีอย่างนั้นพวกศัตรูจะไม่ตามทันเหรอ ทออาไงดี เราจะไปทางไหน เจ๋อหลงที่เหงื่อเต็มตัวพูดขึ้น วิ่ง เจ้าเฟิงพูดแล้วก็รีบวิ่งนออาทออาให้ทุกคนเริ่มวิ่งตาม หลังจากที่วิ่งกันได้ไม่นานพวกนั้นก็ตามมาทันพวกมันเริ่มใช้ปืนยิงไปทั่วมีลูกน้องสี่คนที่โดนยิงและล้มลง พอเห็นอย่างนี้ก็ทออาให้สีหน้าของหนิงเซวียนซี่เซียว ข้างหน้าเหลืออีกสองร้อยกว่าเมตรแต่ศัตรูห่างจากพวกเธอแค่หนึ่งร้อยกว่าเมตรเกรงว่าอีกแค่ไม่กี่นาทีพวกศัตรูก็จะตามทัน ขณะที่พวกเขาก็อาลังรู้สึกหมดแรงและสิ้นหวังก็มีเสียงดังขึ้น ปังปังปัง รถเกือบสิบคันข้างหน้าพวกเขาก็อาลังยิงปืนใส่อีกฝั่ง หมอบลง เจ้าเฟิงพูดแล้วรีบหมอบลงพร้อมกับจับเหลีงอเฟิงตัวปลอบหมอบลงตามเมื่อทุกคนเห็นดังนั้นก็รีบหมอบลงตาม ปัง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 กระสุนที่ยิงออกไปไม่หยุดแบบนี้ พวกจักรยานยนต์ข้างหลังคงไม่รอดแน่ จบตอน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อาหารสวรรค์ เฮ้อ เจ้าเฟิงถอนหายใจรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเขาเงยหน้าไปมองพวกคนตรงหน้าหวังว่าคงไม่ใช่พ้นจากหมาป่าแล้วเจอเสือหรอกนะ ทุกคนลุกขึ้นมาคนหนึ่งในกลุ่มทหารพูดขึ้น พอทุกคนลุกขึ้นเหลีงอเฟิงตัวปลอมถึงพบว่านอกจากพวกเขาสี่คนแล้วเหลือลูกน้องอีกแค่สามคนทหารมีตั้งเกือบสามสิบคนแต่พวกเขาเหลือกันอยู่แค่เจ็ดคนที่แห่งนี้ไม่น่าล้อเล่นจริงๆ คนไหนคือเหลีงอเฟิง ชายสี่คนลงมาจากรถชายผิวดออาหนึ่งในนั้นถามขึ้นด้วยภาษาจีน ผมเองเสียงเขาสั่นเล็กน้อย ตามผมมานายพลเหวยกอาลังรอพวกคุณอยู่ชายผิวดออาโบกมือให้พวกเขา พวกเขาทั้งสี่ตามชายคนนั้นขึ้นรถ ส่วนลูกน้องอีกสามคนก็ตามมานั่งคันข้างหลังและแล้วรถสิบกว่าคันก็เริ่มออกเดินทาง คนพวกนั้นคือพวกของนายพลหวยทออาไม่พวกนั้นถึงรู้ ทออาไม่ข่าวถึงรั่วไหลได้ ชายผิวดออาพูดพร้อมขมวดคิ้ว ก็เพราะว่ามีหนอนบ่อนไส้น่ะสิหนิงเซวียนตอบ อ๋อชายผิวดออายิ้มอย่างเย็นชาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ขับมาประมาณยี่สิบกว่านาทีพวกเขาก็มาถึงฐานทัพของนายพลเหวยอรอบๆเต็มไปด้วยหน้าที่ปลูกดอกฝิ่นอย่างสวยงาม ข้างหน้าเป็นบ้านเต็มไปด้วยยามที่คอยเฝ้า และยังมีหอคอยคอยสอดส่องเหตุการณ์ต่างๆนั่นแสดงว่าที่แห่งนี้มีมาตรการป้องกันเข้มงวดสูงมาก ชายผิวดออานออาเจ้าเฟิงและทุกคนมาถึงบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ศูนย์กลางห้องโถงกว้างมีโต๊ะยาวตัวหนึ่งมีชายคนหนึ่งนั่งรออยู่ก่อนแล้วเขาสวมชุดทหารผมสีทองเขาคือนายพลเหวยอนั่นเอง นั่งสินายพลเหวยอกล่าว รอให้ทุกคนนั่งเรียบร้อยแล้วนายพลเหวยอก็เอ่ยขึ้นว่าเพชรล่ะ เหลีงอเฟิงตัวปลอมเงียบขึ้นเริ่มตั้งใจฟังเสียงหูฟังที่ใส่อยู่ เขาหยิบกระเป๋าเป้ที่แบกมาวางบนโต๊ะ หยิบกระเป๋าที่เป็นเหมือนเซฟออกมาเริ่มกดรหัสพอเปิดขึ้นข้างในคือเพชรที่เต็มไปด้วยแสงแวววาวเขาลุกขึ้นและค่อยๆผลักกระเป๋าไปให้นายพลเหวยอ เพชรที่แวววาวอยู่ตรงหน้านี้ทุกคนต่างรู้ว่ามันมีมูลค่าไม่ต่ำอากว่า ยี่สิบ ล้านเหรียญทออาให้สายตาของนายพลทอประกายความโลภที่ปกปิดไว้ไม่อยู่ ตรวจดูสิเหลีงอเฟิงตัวปลอมพูดขึ้น นายพลเหวยอรีบโบกมือให้ช่างเพชรเข้ามาตรวจพอตรวจดูแล้วก็พยักหน้าให้นายพลเหวยอเขายิ้มแล้วพูดว่า ดีมากไม่เลวนี่มูลค่าสูงขนาดนี้ผมอยากเก็บไว้คนเดียวจริงๆแต่จริงๆแล้วผมฆ่าพวกคุณแล้วส่งต่อให้นายพลหวยก็ได้นะ จากคออาพูดของเขาทออาให้สีหน้าของเจ้าเฟิงเริ่มไม่ดีที่แห่งนี้อะไรก็เป็นไปได้ไม่มีใครกล้าเดาหรอกในเมื่อเขากล้าพูดแบบนี้แสดงว่าอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ เฮลีงอเฟิงตัวปลอมก็เริ่มสั่นไหวใจเริ่มตื่นตระหนกแต่เมื่อเขาได้ยินเสียงที่เฮลีงอเฟิงส่งผ่านมาเขาก็เลยจงใจค่อยๆพูดขึ้น ผมคิดว่าการติดต่อค้าขายแค่ครั้งเดียวคงไม่ทออาให้กลบอะไรสูงหรอกนายพลเหวยอเองก็คงคราบดีไม่งั้นคุณคงลงมือนานแล้ว นายพลเหวยอหัวเราะแล้วพูดขึ้นเฮลีงอเฟิงในเมื่อคุณมาด้วยตัวเองแบบนี้ผมก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีหน่อยสิจริงไหม เอาของมาสิ้นวาจาคออาพูดลูกน้องไม่กี่คนก็ออกไปหลังจากไม่นานก็มียาไอกว่าสองร้อยกิโลกรัมถูกยกเข้ามา เชิญนายพลผายมือให้ทุกคนเข้าไปดู อืมเฮลีงอเฟิงตัวปลอมพยักหน้าให้อีกสามคนเข้าไปดู ทั้งสามคนเข้าไปดูแล้วพยักหน้าบอกว่าไม่มีปัญหา ในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราทุกคนก็คงต้องขอตัวก่อนแต่คนของเราได้รับบาดเจ็บกันหลายคนไม่ทราบว่านายพลพอจะไปส่งเราได้ไหม เฮลีงอเฟิงตัวปลอมพูดขึ้น ไม่มีปัญหา ทั้งหมดเจ็ดคนรวมถึงเจ้าเฟิงกลับถึงเรืออย่างปลอดภัยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนขึ้นเรือทุกคนต่างรู้สึกสบายใจขึ้นเฮลีงอเฟิงตัวปลอมสั่งให้ทุกคนนอาถุงทหารที่มียาไออยู่ในนั้นเอามาวางไว้ข้างหน้าของแต่ละคนถ้าการขนของในครั้งนี้ไม่ถูกตรวจพบหรือไม่มีปัญหาอะไรก็คงจะดีแต่อะไรจะไปง่ายขนาดนั้นล่ะ อีกฝั่งหนึ่งที่ร้านของจางฮั่นเป็นช่วงยามเที่ยงพอดีแต่ดูเหมือนจะมีแขกพิเศษมาด้วย สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับนะคะรายการในครั้งนี้เรามาที่อ่าวจันทราค่ะก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อร้านอาหารสบายสบายแบบเหมิงเหมิงทั้งดังมากทั้งอร่อยแล้วก็ราคาสูงลิ่วเลยดังนั้นครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรพิเศษกันบ้างค่ะ ผู้หญิงที่มีผมหางม้าหน้าตาสะสวยและดูสดชื่นถือไมโครโฟนอธิบายมีตากล้อง สองคนคนหนึ่งรับผิดชอบกล้องตัวใหญ่และอีกคนหนึ่งจัดฉากดูฉากต่างๆส่วนที่เหลืออีกสองคนเป็นผู้รับผิดชอบถือของต่างๆรวมทั้งหมดห้าคน ร้านที่ว่าก็คือร้านที่อยู่ข้างหน้าดิฉันตอนนี้ค่ะตอนนี้เที่ยงพอดีทางประตูร้านนั้นมีแต่คนยืนต่อแถวรอดูแล้วน่าจะมียี่สิบกว่าคนค่ะระหว่างที่กอาลังพูดเธอก็รีบเดินไปที่ร้านแล้วพูดต่อ ตรงนั้นมีเมนูเรารีบไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้โหราคาสูงจริงๆนะคะข้าวผัดไข่แค่จานเดียวราคาสามร้อยหยวนนมแก้วและหยวนบะหมี่ในอาศัยถ้วยละสามร้อยบัตรสมาชิก บัตรสมาชิกสิบใบแรกใบละหนึ่งล้านอีกทั้งยังขายหมดแล้วตั้งแต่ใบที่สิบเอ็ดไปใบละสิบล้านหยวนโอพระเจ้าราคาสูงจริงๆต้องมีบัตรสมาชิกเท่านั้นถึงจะสั่งอาหารได้แต่ค่าอาหารก็ยังต้องจ่ายต่างหากอีก เฮ้อน่าตกใจจริงใจจริงไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงบ้างสออารับลูกค้าทั่วไปแล้วข้าวผัดไข่บะหมี่ในอาศัยนี่น้อยเกินไปหรือเปล่า ทางนั้นมีแต่คนต่อแถวเราไปดูทางนั้นกันหน่อย หลังจากที่ตกใจกับค่าอาหารไปแล้วเธอก็เริ่มที่จะสัมภาษณ์ลูกค้าต่อเธอรีบเดินเข้าไปใกล้ที่ผู้ชายสวมชุดสูทคนหนึ่งยิ้มแล้วค่อยๆถามขึ้นว่าสวัสดีค่ะฉันคือพิธีกรของรายการอาหารสวรรค์ไม่ทราบว่าเราจะขอสอบถามคุณหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับวันนี้คุณต้องต่อแถวนานแค่ไหนถึงจะถึงคิวคุณคะ เธอถามขึ้นวันนี้ผมมาช้าอีกประมาณนาทีก็คงถึงผมแล้วล่ะครับ สี่สิบนาทีนานมากเลยนะคะไม่นานครับแล้วเขาก็พูดต่อว่าปกติแล้วผมต้องยืนต่อแถวชั่วโมงกว่านะครับ ฮะเธอทออาเสียงตกใจชั่วโมงหนึ่งนานขนาดนั้นคุณก็รอเหรอคะ งั้นแสดงว่าอาหารที่นี่ต้องไม่เลวแน่ๆใช่ไหมคะ ที่ร้านนี้เป็นร้านที่ตั้งแต่ผมเกิดมากินแล้วอร่อยที่สุดเลยล่ะครับ เวอร์เกินไปหรือเปล่าคะเธอพูดต่อเวอร์เหรอสักนิดก็ไม่นะครับถ้าคุณลองชิมแล้วก็จะรู้เองเขาตอบพร้อมกับยิ้ม ขณะเดียวกันก็มีคนเริ่มพูดขึ้น ต้องกินนะแล้วจะรู้ว่าขนาดกินแค่ข้าวผัดไข่กับบะหมี่ไนอาศัยเนี่ยรสชาติจริงๆมันเป็นยังไง อาหารของที่นี่อร่อยกว่าพวกภัตตาคารสามดาวโรงแรมห้าดาวเยอะเลยอร่อยกว่าเป็นร้อยๆเท่าเลยแฮะล่ะ งั้นพวกคุณคิดว่าราคาอาหารที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ แพงไปหน่อยใช่หรือเปล่า เธอถามอีก ใช่แพงมากที่ร้านอื่นนะแค่ประมาณยี่สิบหยวนเองที่ร้านนี้ตั้งหนึ่งร้อยแต่ก็นั่นแหละมันคุ้มค่ากับราคา โอ้คุณพูดผิดแล้วและในสายตาผมนะถึงข้าวผัดไข่ที่นี่จะขาย สามพัน นะก็สมควรแล้วแหละแต่เพราะว่าเถ้าแก่ที่นี่ใจดีอยากให้พวกเราทุกคนได้กินไงถึงขายราคาแค่นี้ ฉันก็คิดว่าไม่แพงนะแต่ที่บ้านฉันไม่ค่อยมีเงินก็เลยสองวันมาครั้งแต่แค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญของชีวิตแล้วล่ะทุกคออาพูดต่างทออาให้เธอรู้สึกตกตะลึงคิดไม่ถึงว่าทุกคนจะคิดกันแบบนี้ เธอเริ่มถามต่อดูเหมือนอาหารที่นี่จะไม่เลวจริงๆนะอ๋อใช่บัตรสมาชิกนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ บัตรแพงขนาดนั้นก็ขายหมดเหรอคะพวกที่มีบัตรสมาชิกนี่ใช่พวกหน้าม้าหรือเปล่าคะ อะไรคือหน้าม้าชายคนหนึ่งรีบหันกลับมาถามเหมือนไม่ค่อยชอบอย่าเอาที่อื่นมาเทียบกับที่นี่สิครับพวกคนที่มีบัตรนั้นก็คือคนที่เห็นเห็นกันอยู่นี่แหละครับพวกเราเห็นกับตาว่าพวกเขาซื้อ ก็คือผู้หญิงอีกคนค่อยๆเอ่ยขึ้นสมาชิกทุกคนไม่ได้รวยหรอกค่ะแต่พวกเขาใช้เงินจ่ายจริงๆฉันจะบอกคุณให้นะคะคุณควรไปชิมดูก่อนจะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วค่อยพูดดีไหมคะ แค่ฉันก็แค่พูดเรื่อยเปื่อยนะคะอย่าถือสาเลยนะคะเธอเริ่มรู้สึกอายก็เลยหันกลับไปมองที่กล้องงั้นเราเข้าไปชิมอาหารกันดีกว่าค่ะจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไร พูดจบเธอก็เดินเข้าร้านกอาลังจะเดินเข้าประตูก็มีคนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างหน้าพูดขึ้น เฮ้ยทออาอะไรอยากกินก็ต้องต่อแถวสิ ฉันฉันต้องการไปสัมภาษณ์เถ้าแก่ฉันไม่จออาเป็นต้องเข้าแถวหรอกฉันคิดว่าเขาต้องบริการเราอย่างดีแน่นอน ฮ่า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 งั้นลองดูเถอะ เข้าข้างตัวเองมากเกินไปแล้วล่ะ ทุกคนต่างพากันหัวเราะพวกเขามาที่นี่บ่อยจะไม่รู้จักนิสัยของเถ้าแก่ได้อย่างไรเธอคงคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไปแล้ว จบตอนตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเสียท่าเป็นการตกแต่งร้านสไตล์ครอบครัวร้านแบบนี้หาดูยากเหมือนกันนะคะส่วนโต๊ะที่นั่งก็น้อยมากเธอพูดไปด้วยเดินไปด้วยขณะที่จางห้านกอาลังทออาอาหาร สวัสดีค่ะเถ้าแก่เธอยิ้มทักทายเขา คือเขาหันกลับมามองเธอนิดหนึ่งแล้วพยักหน้าตอบ ฉันคือพิธีกรรายการอาหารสวรรค์ได้ยินมาว่าร้านของคุณค้าขายดีมากขายแบบเทในอาเทท่าฉันก็เลยอยากจะถามคุณหน่อยได้ไหมคะ เธอพูดต่อเขาได้ยินแล้วแต่ก็ยังทออาอาหารต่อไปเรื่อยๆพร้อมกับหันมาพูดว่าไม่มีเวลา ฮะทุกคนต่างตกตะลึงกับคออาตอบของจางห้านคุณคะรายการของเราก็ไม่ธรรมดานะคะให้พวกเราได้ทออารายการร้าน ของคุณก็มีผลประโยชน์ตั้งเยอะแยะนะคะฉันคิดว่าคุณ เธอเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีรายการของพวกเธออยู่ในอันดับต้นๆไม่ว่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ตหรือพวกทีวีต่างๆไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับแต่เธอพูดยังไม่ทันขาดคออาเลยจางห้านก็รีบขัดเธอขึ้นมาก่อนแล้ว ไม่สนใจเถ้าแก่คะถ้าหากว่าคุณยังไม่มีเวลาคุณก็เสิร์ฟอาหารชุดหนึ่งให้เราลองทานแล้วถ่ายรายการไปก่อนเป็นไงคะ เธอค่อยๆพูดอย่างใจเย็น แต่เขากลับไม่สนใจเธอเลยสักนิด สีหน้าเธอเริ่มไม่ดีแต่ก็พยายามใจเย็นที่จะพูดอีกรอบแต่ขณะที่เธอกออาลังจะพูดต่อก็มีเสียงหนึ่งขัดขึ้นมาก่อน ผมว่าพวกคุณอย่าไปยุ่งกับเถ้าแก่ดีกว่าถ้าอยากรู้มาทางนี้ดีกว่า เธอเธอจะไปรู้อะไรล่ะเธอพูดออกไปอย่างเยาะเย้ย เฮ้ยดีดีถามว่าผมเข้าใจอะไรใช่ไหมรู้ไหมว่าผมคือใครแพสันลุกขึ้นใครล่ะ ผมแพสันเป็นนักชิมของร้านมิชลินเป็นคนให้ดาวให้กับแต่ละร้านคุณคิดว่าผมเข้าใจไหมล่ะครับ หน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเมื่อเห็นว่าทุกคนต่างตกใจก็ทออาให้เขารู้สึกอารมณ์ดีวันก่อนถึงแม้ว่าเขาจะโดนเถ้าแก่ปฏิเสธมาเหมือนกันแต่สออารับคนพวกนี้แล้วฐานะก็ยังต้องสออาคันอยู่ดี คุณคือนักชิมของร้านมิชลินยืนยันตัวตนหน่อยได้ไหมคะเธอรีบเดินไปทางเขาพร้อมกับถ่ายวิดีโอไปด้วย โอเคโอเคเขายิ้มแล้วเดินกลับไปนั่งที่เดิมหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมาแล้วหยิบนามบัตรขึ้นมาให้เธอดู ใช่จริงๆด้วยเธอทออาตาโตนึกไม่ถึงว่าคนดังอย่างเขาจะมาที่แบบนี้ด้วย อยากรู้อาหารที่นี่ถามผมก็ได้ครับเขาผายมือ งั้นดีค่ะฉันขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะคะเธอยิ้ม รอก่อนแพสันขัดขึ้นการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร้านมิชลินเพราะที่แห่งนี้ไม่ผ่านการตรวจสอบ ถ้าเราเชื่อในความเป็นมืออาชีพของคุณขอถามเลยนะคะคุณคิดยังไงกับราคาอาหารของที่นี่คะผู้ดออาเนินรายการเริ่มถาม สอาหรับร้านนี้แล้วผมคิดว่าบรรยากาศกับการบริการของร้านไม่ถึงระดับที่มิชลินกอาหอนดไว้ครับแต่สอาหรับอาหารแล้วสามดาวเลยครับเพราะว่าที่นี่อร่อยกว่าทุกที่ที่ผมเคยชิมมาทั้งหมดเป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันครับเขาอธิบาย อ๋อไม่ทราบว่าสามารถแนะนำอาหารพิเศษของที่นี่บ้างได้ไหมคะ ขอโทษครับถ้าเป็นอาหารพิเศษงั้นผมก็คงไม่รู้จะต้องพูดยังไงแล้วล่ะครับเขายิ้มแล้วพูดต่อว่าเพราะว่าอาหารที่นี่ทุกอย่างดูพิเศษหมดเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ของธรรมดาธรรมดาอย่างแตงกวามะเขือเทศก็สามารถทออาให้อร่อยที่สุดได้ครับ นี่เธอหัวเราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเจอเรื่องแบบนี้อีกทั้งยังเป็นคออาผู้ที่ออกมาจากปากนักชิมของมิชลินเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจริงๆแต่ตอนนี้เธอก็อาลังดออาเนินรายการอยู่ก็เลยทออาได้แค่ยิ้มแล้วถามต่องั้นขอพูดถึงข้าวผัดไข่หน่อยได้ไหมคะ งั้นผมก็จะบอกให้นะครับเขาเริ่มพูดต่อรู้ครับว่าทออาไม่อาหารที่นี่ถึงแพง ไม่ใช่เพราะอาหารที่นี่อร่อยอย่างเดียวนะครับแต่เพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้ทออาอาหารเป็นของดีมีคุณภาพเป็นเลิศก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดว่ามันแพงแต่หลังจากที่ผมพูดจบแล้วคุณจะพูดว่าทออาไม่ถูกจัง ก่อนอื่นข้าวที่นี่เป็นข้าวที่สดใหม่ตลอดมีวันหนึ่งผมจงใจหยิบเม็ดข้าว สามถึงสี่ เม็ดขึ้นมาดูปรากฏว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมันคือไนอาซาวข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแป้งที่มีโปรตีนและไขมัน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบแล้วเขาเรียกว่าราชาข้าวเลยล่ะครับ ขณะเดียวกันข้าวของที่นี่มีประโยชน์มากกว่าที่อื่นๆเป็นห้าเท่าคุณคงจะไม่ค่อยเข้าใจงั้นผมจะอธิบายแบบง่ายๆเลยข้าวของร้านนี้เป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกพอคออาพูดนี้ออกไปอาจจะมีใครที่คิดว่าไม่เห็นด้วยงั้นก็เชิญมาลองชิมด้วยตัวเองได้เลยครับ นี่คุณฉันเขาพูดเยอะจนเธอไม่รู้ว่าจะถามอะไรต่อคุณสามารถพูดถึงความอร่อยของอาหารได้ไหมคะ เราไม่ได้ประเมินแค่บางส่วนแบบที่คุณพูดนะคะ นี่ไม่ใช่การประเมินเหรอเขาพูดขึ้นอย่างเหลืออดงั้นผมจะบอกอะไรให้คุณอีกสักหน่อยวัตถุดิบที่ใช้ทออาหารของที่นี่เป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดเท่าผมเคยเจอมาวัตถุดิบดีอาหารถึงจะดีครับข้อนี้คุณคงจะเข้าใจนะครับงั้นเรายังไม่พูดเรื่องประโยชน์ดีกว่าอาหารของที่นี่หอมๆถึงระดับไหน พูดถึงข้าวผัดจานหนึ่งมีข้าวที่หอมสดใหม่กลิ่นของมันทออาให้ผู้คนต่างหลงไหลแถมยังมีกลิ่นหอมของไข่ไก่ด้วยคุณต้องคาดไม่ถึงแน่ละครับข้าวผัดจานหนึ่ง คออาพูดของเขาต่างทออาให้ผู้ดออาเนินรายการทุกคนในอาลายไหล แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ยังต้องออกไปต่อแถวอยู่ดีต้องรอจนช่วงเย็นพวกเธอถึงจะได้กินข้าวพวกเธอได้แต่ฟังพอได้เอาเข้าปากเท่านั้นแหละกินแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์จริงๆหลังจากกินข้าวแล้วรีฮันน่ากับจางลี่ก็ช่วยกันเก็บกวาดโต๊ะเก็บข้าวของส่วนเหมิงเหมิงก็เอาแต่จะเล่นเปียโนจางฮั่นเลยจออาใจเล่น ป้าป๋าครั้งนี้เหมิงเหมิงเล่นเองเด็กน้อยพูดแล้วมือเล็กๆก็เริ่มบรรเลง Twinkle Twinkle Little Star ร้องไปรอบหนึ่งเธอก็พูดขึ้นป้าป๋าเหมิงเหมิงอยากร้อง Let It Go งั้นพ่อเล่นให้เราร้องดีไหมจางฮั่นยิ้มตอบโอเคค่ะ เนื่องจากจางฮั่นแค่เคยฟังแต่ยังไม่เคยเล่นเพลงนี้แต่ด้วยความที่เคยเล่นเปียโนมาตั้งแต่ห้าร้อยปีก่อนเขาก็นึกขึ้นมาได้แต่แน่นอนก็ต้องตามเสียงของเหมิงเหมิงด้วยแม้ว่าจะยังไม่ค่อยเก่งแต่เสียงน้อยๆของเธอก็น่าฟังไม่แพ้ใคร Let it go Let it go Can't hold it back anymore เหมิงเหมิงมีใบหน้าที่สวยเหมือนจือเหยียน มีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงเหมือนจือเหยียนด้วย แถมยังมีนิสัยอ่อนโยนเหมือนเธออีกจางฮั่นคิดแล้วก็ถอนหายใจแต่มีเพียงแค่ใบหูที่เหมือนเขาเฮ่อ ดูเหมือนน้อยจริงๆ แต่จางฮั่นก็รู้ว่าถ้าเหมิงเหมิงเหมือนตัวเองงั้นเหมิงเหมิงก็คงเป็นฮีโร่หญิงกู้โลกไปแล้ว พอร้องจบรีฮันน่าก็มองไปที่เหมิงเหมิงแล้วเอ่ยขึ้น เหมิงเหมิงร้องได้เพราะจริงๆพี่คิดไม่ถึงว่าพี่จางฮั่นจะเล่นเปียโนเป็นด้วยนะเนี่ยเก่งจริงๆเลยค่ะทออาไม่พี่ถึงเก่งจังเลยล่ะคะเป็น ฮือฮือฮือรีฮันน่าเธอพอเถอะอย่ามัวแต่พูดซีซัวจางลี่แทรกขึ้น ฉันไม่ได้พูดซีซัวนะพี่จางฮั่นเก่งจริงๆรีฮันน่าพูดอีก จางลี่หมดคออาพูดกับเพื่อนสนิทของตนทออาตัวแบบนี้หาที่ตายชัดๆ เหมิงเหมิงที่เอาแต่ฟังทั้งสองคนเถียงกันก็พูดขึ้น พ่อหนูหล่อ ใช่จ้าหล่อมากมากมากไอ้หยาหล่อจริงๆนะรีฮันน่ายิ้มตอบ หืม เหมิงเหมิงเห็นท่าทางของรีฮันน่าแล้วก็ทออาตาโตแต่เธอก็ไม่เคยบอกว่ารักแล้วก็ไม่เคยทออาตัวสนิทชิดเชื้อกับจางฮั่นก็เลยทออาให้องค์หญิงตัวน้อยสบายใจลงใช่หล่อจริงๆ ฮ่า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 จางลี่หัวเราะ หลังจากเก็บกวาดร้านเรียบร้อยแล้วจางลี่ก็รีบพารีฮันน่ากลับ พอดึกเพราะจือเหยียนไม่อยู่องค์หญิงน้อยก็เลยขึ้นมานอนกับจางฮั่นนอนกอดเขาให้เขาเล่านิทานให้ฟังจนเผลอหลับไป ตีสามฟ้ายังไม่สางขอบฟ้าเพิ่งจะเริ่มมีแสงสีแดงก็มีเรือลออาหนึ่งมาจอดเทียบท่าที่เซียงอเจงติดกับอ่าวจันทราเรือลออานั้นคือเรือที่ขนยาเสพติดที่มาพร้อมกับพวกของเจ้าเฟิง จบตอน